I like me better when I'm with.
มาเก็บเวลา on demand กันอีกแล้วค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เรา รูดตัวกระโปรงทั้ง ชิ้นนอกและชิ้นซับในเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา ใช้เข็มหมุดกัดให้ติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้จักรเย็บด้วยจักรนะคะ ให้กระโปรง ชิ้นนอกกับชิ้นซับในติดกันนะคะ เย็บให้ติดกันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าหากว่า เราเย็บชิ้นนอก กับ ชิ้นซับในแล้ว รูดพร้อมกันกระโปรงมันจะไม่พองสวยนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ บ้านอยู่ใกล้ บ้านอยู่ริมถนนค่ะ ค่อยๆเย็บนะคะ เย็บตลอดเลยค่ะ เย็บติดกันก่อนเพื่อ เราจะเย็บติดกับตัวเสื้อจะง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บติดกับตัวเสื้อนี้แบบนี้นะคะ เย็บติดกับตัวเสื้อเลยค่ะ ใช้เข็มหมุดกลัดติดกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ทำตลอดเลยค่ะ ทำตลอดไปถึง อีกริมด้านหนึ่งนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าหากว่าเย็บจน ชำนาญก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะคะ มันจะเร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ จะพอดีกันเลยนะคะ เมื่อเรากลัดเสร็จแล้วเราก็จะเดินจักรนะคะเย็บ ให้ติดกันเลยค่ะแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ จะได้เป็นรูปร่างกระโปรงแบบนี้นะคะ คลิปแรกๆเราจะทำช้าลงนะคะถ้า ตัดเย็บชุดตุ๊กตาชุดต่อๆไปมันจะทำได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องบอกรายละเอียดมากนะคะอย่างเช่นเราบอกว่ากระโปรงจีบรูด ก็สามารถใช้แพทเทิร์นกระโปรงจีบรูด มาตัดเย็บได้เลยนะคะชุดตุ๊กตานี่แตกต่างกับชุดของคน นะคะเพราะว่าตุ๊กตาจะไม่มีอ้วนผอม คือ รูปร่างก็จะเหมือนเดิมนะคะแต่หากว่าเป็นคนนะคะ บางครั้งก็อ้วนบางครั้งก็ผอมนะคะ บางทีระดับช่วงอายุหรือว่า 2-3 เดือน ตัดเสื้อผ้าค่ะแพทเทิร์นเดิมก็อาจจะใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเราก็อ้วนบางครั้งเราก็ผอมแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นตุ๊กตานะคะก็จะเป็นแพทเทิร์นที่มาตรฐานเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ตัดได้นะคะตัดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ยังไม่เสร็จนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะเห็นคร่าวๆแล้วนะคะว่ารูปร่างเป็นชุดแบบนี้ จากนั้น เราก็จะตัดส่วนเกินนี้ออกไปบ้างนะคะ เพราะว่ามันหนาเกินไป แต่ถ้าหากว่า เราเย็บมิลๆเลยนะคะมันจะเย็บยากค่ะ ตัดออกเลยนะคะ ส่วนเกินค่ะชุดตุ๊กตาไม่ต้องให้ตะเข็บหนามากนะคะ บางทีอาจจะมีเสียงภายนอกแทรกเข้ามาบ้างนะคะ เมื่อก่อนเราใส่เสียงเพลงเสียงดนตรีในการบรรยายนะคะแต่ตอนนี้ว่า มันมักจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ เลยต้องมาพูดบรรยายแทนนะคะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืม ซิกแซกจักรนะคะหรือว่าโค้ง กันลุ่ยนะคะ อันนี้เป็นจักรรุ่นเก่านะมันจะมีเป็นระบบซิกแซกธรรมดา แทรกริมนะคะไม่ให้ ผ้าลุ่ยนะคะ เพราะว่าผ้าบางชนิดมันลุ่ยง่ายแต่บางชนิดอาจจะไม่ค่อยลุ่ยนะคะ ดีบ้านติดกับร้านขายอาหารตอนเช้าด้วยแล้วก็อยู่ติดถนนด้วยมันก็จะมีเสียงจากภายนอกเล็ดลอดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเสียงรถ เสียงคนคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ค่อยๆแซกนะคะ ใจเย็นๆในการตัดชุดแรกๆนะคะ ไม่มีใครตัดได้ สวยค่ะ มันต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ ทำได้หลายชุด เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองค่ะ พรสวรรค์นะคะ เกิดจากการ สะสมประสบการณ์ นี่นะคะ ปรับฝีเข็มจักรก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เย็บทับนะคะ ดูเอาทางตะเข็บขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาทางตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ เย็บทับค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าเดินคิ้วนะคะ ถ้าภาษาช่างเขาเรียกเดินคิ้วค่ะ นี่นะคะ คลิปต่อไปนะคะ ก็คงจะ เย็บสำเร็จนะคะ ชุดนี้หลายคลิปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความละเอียดหน่อยเพื่อให้ มือใหม่ที่สนใจนะคะ ได้ค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจค่ะ ค่อยๆเย็บนะคะ เราพูดเสียงดังมากก็ไม่ได้นะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ อย่าลืมย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ เย็บถอยหลังและเย็บย้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ ด้าย หลุดไหวนะคะ ตัดเสร็จได้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แล้วก็ สำเร็จเป็นชุดแล้วค่ะ คอยติดตามนะคะ ถ้าชอบถ้าสนใจ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ